เอาละสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเกม Fairyland นะครับ ก็จะเป็นเกมเก็บเลเวลสไตล์ อาร์ พี จี แบบ Turn Based นะครับ รูปแบบของธีมในเกมเนี้ยก็คือคุณจะอยู่ในโลกนิทาน ก็จะมีแบบพวกเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพวก Fairy Tale หรืออะไรมากมายนะ อย่างเช่นอ่าเนื้อเรื่องของ Alice in Wonderland อะไรประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ผมอยากเล่นอาชีพดาบครับ เพราะอาชีพดาบอะแทบจะเป็นอาชีพแรกๆเลยนะที่ผมเล่นเกมเนี้ยแล้วเป็นหนึ่งในอาชีพที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็จะมีสามเผ่าพันธุ์นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ แล้วก็เผ่าพันธุ์เอลฟ์ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นคนแคระนะครับ ก็จะเห็นไหมครับว่า stat ทางซ้ายมือมันจะแตกต่างกันนะฮะ ถ้าเป็นเอลฟ์ค่า int ก็จะเยอะ มันก็จะใช้เวทแรงนะ ในขณะที่คนแคระก็จะช้าหน่อย แต่ว่าพละกำลังกายก็จะเยอะนะครับ แล้วก็มนุษย์ก็จะเหมือน balance อยู่ส่วนกลางก็เหมือนเป็ดครับ ได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งไม่เด่นสักอย่างนะ โอเค ผมจะมาเล่นเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ โดยอาชีพที่ผมจะเล่นก็เป็นนักดาบนะครับ โอเค งั้นผมจะเลือกขวานก่อนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะผมจะเล่นเป็นอาชีพดาบนะครับ ไม่ใช่อาชีพขวาน แต่ว่าอันนี้เราอยู่ในช่วงเลเวลหนึ่งถึงสิบ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่าอาชีพฝึกหัดอยู่นะครับ ยังไม่ได้แยกเป็นสาย คือเหมือนกับว่าตอนนี้เราเป็นเหมือนอาชีพนักรบแบบรวมทุกสายเลยครับ แต่ว่าพอเลเวลสิบอ่ะ พอเราอัพคลาสปุ๊บทีนี้มันจะแยกไปแล้วเป็นสายดาบ สายกระบี่ หรือว่าสายขวานนะครับ ประมาณนี้ อ๋อ ขวาบนมันมี เดี๋ยว ขวาบนมันมีกล่องอยู่เนี่ย เวลาเจอมอนนะครับเนี่ยฮะ มันก็จะเป็น turn อย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะ ตีประมาณยี่สิบสี่นะ ก็ยังไม่ได้แบบแรงมากอะไรขนาดนั้น อันนี้ยังง่ายอยู่นะฮะ โอเค ผมคิดว่าถ้าค่ายนี้ได้เราน่าจะ level up แล้วนะ โอเค นี่ไง level up แล้วเนี่ย stat ที่เราสุ่มได้นะครับ ถือว่าอัพได้โอเคเลยครับ ได้ strength สองนะ เพราะตรงสายที่เราจะเล่นเป็นนักรบนะครับ แล้วก็ luck หนึ่งก็ไม่ถึงกับแย่มากครับ โอเค เราอัพ con เลยนะ สามอย่าง เราจะได้ point ทั้งหมดสาม point นะครับ เอามาอัพนะครับ และอีกสาม point อาจจะเป็นการสุ่มนะครับ โอเค เราอัพ con ให้หมดเลยนะ ช่วงประมาณสักสิบถึงสิบห้าเวลแรกอะเราต้องการให้มีเลือดถึงระดับหนึ่งเลยนะ หลังจากนั้นเราจะไปอัพ dex กับ strength แล้วนะฮะ คุยกับกล่องนะครับ โอเค ได้รับอาวุธมาแล้วนะฮะ เป็นขวานนะครับ โอเคฮะ ตะกี้รู้สึกเราตีอยู่เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าป่ะ หรือเท่าไหร่จำไม่ได้ละ เดี๋ยวเราดูกันว่านี่ได้ขวานแล้วเราจะตีเท่าไหร่นะฮะ เอ๊ะ ผมใส่อาวุธไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช้ขวานไม่ได้เหรอ <laughs> งง เดี๋ยว ขวานมันบั๊กเหรอ ไอ้เหี้ยขวานบั๊ก <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงสุ่มมานะครับ เราต้องดูว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ไปครับกดเลยฮะ โอเค ได้รับสัตว์เลี้ยง โอ้ เป็นแมงมุมน้ำนะ ก็ไม่ค่อยดีนะสำหรับสัตว์เลี้ยงเริ่มต้น แต่ก็อ่ะ เอามาใช้ก็ได้ เอามาเป็นโล่ เกมนี้เองก็จะมีระบบเรื่องธาตุด้วยนะ อย่างเช่นธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดินอะไรประมาณนี้นะ ก็หลังจากที่เราทำ quest เสร็จอะตอนนี้เราเลเวลเลเวลสองนะครับ เราต้องไปเก็บให้เลเวลสามก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถรับอาชีพฝึกหัดได้นะครับ โอเค เวล up แล้วนะครับ เวลสามแล้ว เราไปเปลี่ยนคลาสกันเลยนะครับ คุยกับนี่ครับ Black นะฮะ โอเค เป็น Warrior นะครับ นักรบ โอเค ก็มี skill เพิ่มนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมี skill นี่ครับ Impact นะฮะ รู้สึกภาษาไทยจะเรียกว่าลุกโจมตีหรือเปล่านะ แล้วก็ skill โล่นะครับ skill โล่ก็คือเวลาเราโดนตีอ่ะ ตัวละครเราจะมีโอกาสบล็อกนะครับ ทำให้ไม่โดนความเสียหาย ในขณะที่ skill Impact อาจจะเพิ่มพลังโจมตีให้เรานะ เดี๋ยวผมอาจจะเก็บให้เลเวลสี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป North Greenfield นะครับ North Greenfield มอนมันก็จะเลเวลเพิ่มมาหน่อยนะ ก็จะเป็นพวกประมาณเลเวลสี่จนถึงเลเวลประมาณเก้าโอเค เราลองมาเดิน North Greenfield นะครับ ตรงนี้น่าจะยาก เนี่ยฮะ เห็นไหมเวลสี่กับเวลห้าแล้วนะ อื้อหือ น้ำแพ้ดินนะเกมนี้ มันจะสลับขั้วกับโปเกมอนหน่อย มันไม่เหมือนโปเกมอนที่แบบคูณสองอย่างเดียวเลย หรือว่าถ้ามันมีสองธาตุก็คูณสี่นะ แต่ว่าอันนี้มัน มันมีแพ้แบบแพ้มากก็แต่ละธาตุก็ไม่เท่ากันอีกนะ คือระบบมันค่อนข้างเยอะครับ ไว้ผมค่อยมาอธิบายทีหลังนะ โอเค ก็พอไหวอยู่นะ มา North Greenfield คือเราอยู่ที่ประมาณต้นๆนะ ตรงนี้มันยังไม่โหดมาก แต่ถ้าเราไปปลายๆของ North Greenfield อ่ะ มันจะมีแบบพวกมอนเลเวลประมาณ หกถึงเก้า นะ ตรงนั้นเองเราก็ยังไม่ไหวนะครับ แล้วช่วงนี้เรา heal ฟรีนะ heal แล้วไม่เสียเงินนะครับ ก็พอไม่ไหวเราก็ปล่อยตายก็ได้นะ เสร็จเราก็ warp กลับไป heal ฟรีครับ แล้วก็กลับมาใหม่นะ โอเค เราเต็มเลือด ร้อยสิบสอง แล้ว โอเค ไปคอนรัวๆเลยครับ โอเค สำหรับ quest ในหมู่บ้านนี้มันก็จะมีค่อนข้างเยอะนะ ต้องมาหาคนนี้ก่อนนะครับ หัวหน้าหมู่บ้านนะ โอเค คนนี้นะ แล้วก็ไป option สองนะครับ สำหรับไกด์อ่ะสามารถเปิดดูได้ที่เว็บไซต์ Fairyland Iron Wolf นะครับ คือบาง quest ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันต้องเลือก option ไหนแล้วก็รับกับใครนะ เว็บนี้ก็จะช่วยได้อย่างมากเลย ช่วงนี้มันยังง่ายอยู่นะ มอนมันยังมีไม่เยอะ คือถ้าเกิดเราไปบางสถานที่อ่ะมอนมันไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวแบบนี้นะ มันมาทีเป็นหน้ากระดานเลยนะครับ แบบ มันอาจจะหนึ่งต่อห้าหรือหนึ่งต่อสิบได้เลยนะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ skill หมู่จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ โอเค เราไปทำ quest เดี๋ยว แปดสิบสี่ สี่สิบเก้าใช่ไหม ประมาณนี้ โอเค ออกขวา อ่า นี่ไง โอเค หาแอปเปิลลึกลับมาให้นะฮะ โอเค เนี่ย แอปเปิล quest โอเค quest เรียบร้อยนะครับ ได้ยา heal มาสามอย่างนะครับ โอเคนะฮะ โอเค ทีนี้เราไปทำ quest ต่อกันได้เลยนะ เราไปที่หัวหน้าหมู่บ้านก่อน คือแรกๆมันก็จะอย่างนี้แหละครับ วนๆกับพวก quest นะ มันก็จะยังไม่มีอะไรมาก แต่คือ quest พวกนี้ถ้าเกิดเรามีทุนทรัพย์อยู่แล้ว เราก็ข้ามไปเลยนะ ก็ได้นะ ไม่ต้องทำหรอก แต่ว่าคือมันก็จะช่วยในการ up เวล ช่วยในการให้เงินสำหรับผู้เล่นใหม่ สำหรับคนที่ตั้งตัวใหม่แบบไม่มีเงินเก่า หรือไม่มีแบบใครมาให้เงินอะไรเลยนะ โอเค ตอนนี้ mana เราจะหมดแล้ว เราไป heal ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลแล้วกลับมารับ quest นะฮะ heal นะฮะ เราออกทางนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครมีเพื่อนหรือรู้จักใครนะ ให้เขาพาเลเวลได้นะช่วงหนึ่งถึงสิบอะเพราะเกมเนี้ยเราสามารถตี้กันได้ครับ ไม่ว่าคุณจะเลเวลหนึ่งกับเลเวลหนึ่งร้อยมันก็ตี้กันได้ครับ แต่ว่า ค่าประสบการณ์เราจะได้คือจะตามเลเวลร้อยนะครับ สมมติเลเวลร้อยตี้กับเลเวลหนึ่งแล้วไปตีมอนเลเวลสี่สิบเนี้ย มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่าปกตินิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ยังได้เยอะกว่าเราไปตีเองนะ คือหมายความว่าดีกว่าเรามานั่งเก็บเองแบบนี้นะ มันก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ช่วยได้ครับ อ๋อ เกมนี้มีระบบตีบวกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าระบบตีบวกอ่ะ คือมัน โอกาสติดอ่ะมันมากกว่าโยกังแน่นอนครับ แถมนะ ตีบวกแล้วใช้ได้จริงนะครับ ไม่ต้องมาต้องซื้อยาหาเหวเหมือนโยกังนะ คือ โยกังอย่างที่เราทราบกันนะคาร์ดสูงๆแม่ง ไอ้เหี้ยคุณบวกสิบทั้งตัวแม่งก็ไม่ไหวครับ ต้องซื้อมนทินนะ แม่ง ขายชิบหายเลย แต่เกมนี้นะ ถ้าเกิดคุณตีบวกสูงๆนะ ไม่ต้องใช้แล้วครับ จบแล้วครับ คุณเอาไปบวกได้เลย แถมตีบวกก็ไม่ได้แพงมากอะไรขนาดนั้นนะ แต่แค่เกมเนี้ยถ้าเกิดว่าตีบวกแตกอะของยังอยู่นะครับแต่มันจะกลับไปเป็นบวกศูนย์ใหม่เลยนะฮะ ขึ้นเลยนะ งงมากโอเค ก็เดี๋ยวผมไปหาวิธีแก้ก่อนละกันเดี๋ยวผมไปรายงานกับแอดมินก่อนละกันหรือว่าผมเองก็เดี๋ยวไปดูพวก การตั้งค่าอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันใหม่นะครับก็คิดว่า part หน้าผมน่าจะมาเก็บให้เลเวลสิบนะทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนคลาสเป็นมือดาบกันแล้วนะครับ โอเคก็สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงก็ลองมาคุยมาคอมเมนต์กันได้นะเกมนี้ผมเองก็ชอบมากๆแล้วผมคิดว่าน่าจะเล่นกันยาวเลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมนะครับก็ไปกดไลค์เพจ Facebook ที่ผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ สำหรับวิธีสมัคร ไอ ดี อะไรยังไงก็เดี๋ยวผมจะโพสต์วิธีให้ละกันเนาะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ